วันนี้ผมจะพาไปดูการผลิตน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาตากแดดฆ่าเชื้อนะครับ ล้างหัวกระชายให้สะอาดสักสิบน้ำนะครับ มะนาวเราก็จะเอามาล้างน้ำเช่นกันนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการหั่นมะนาวนะครับ และน้ำนะครับเราก็จะต้มให้เดือดอย่างนี้นะครับ ก่อนจะเอาไปผสมกับตัวน้ำกระชายอีกทีนะครับ ต่อไปก็ชั่งกระชายนะครับ จากนั้นก็เทกระชายลงเข้าไปในเครื่องปั่นนะครับ เทน้ำอุ่นที่เราต้มใส่ไปครับ เพื่อปั่นนะครับ ปั่นให้ละเอียดมากที่สุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ผ้าขาวบางรองนะครับ แล้วก็เทน้ำกระชายลงไปครับ กดไปที่เนื้อกระชายนะครับ เพื่อให้น้ำลงไปในโถนะครับ จากนั้นเราก็จะตักฟองในโถออกนะครับ และนี่ก็เป็นน้ำผึ้งแท้และน้ำมะนาวคั้นนะครับ ที่เราจะเทใส่ไปในโถนะครับ ตวงน้ำผึ้ง ตวงน้ำมะนาว เอาทั้งน้ำผึ้งและน้ำมะนาวเทเข้าไปในโถนะครับ ใส่เกลือป่นครับ คนให้เข้ากันครับ จากนั้นก็เอาน้ำอุ่นที่เราต้มไว้ในกานะครับ มาเทใส่ให้ได้ปริมาณที่เราต้องการนะครับ คนให้เข้ากันครับ ขวดเราก็ผึ่งตากแดดไว้เพื่อฆ่าเชื้อนะครับ บรรจุใส่ขวดได้แล้วนะครับ และตอนนี้เราก็บรรจุใส่ขวดเรียบร้อยนะครับ บรรจุใส่กล่องส่งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วที่เห็นวิดีโอนะครับก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำจะมาเทสให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเปิดฝาล็อกง่ายๆนะครับ เออแนะนำให้ใส่ในน้ำแข็งนะครับ เวลาดื่มนะครับ ถ้าแช่ตู้เย็นเลยอ่ะ แล้วเราดื่มตรงๆเลยอ่ะมันจะจี๊ดมากนะครับ มันจะแซ่บจริงๆ เพราะนั้น <laughs> มันจะต้องใส่น้ำแข็งหน่อยเพื่อให้มันเย็นชื่นใจนะครับ โอเคครับ เนี่ยครับถ้าเราดมนะครับ เราจะได้กลิ่นหอมของกระชายน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตะกอนที่อยู่ใต้ใต้ขวดนะครับ อย่าไปใส่ใจกับมันนะครับ มันเป็นเนื้อของกระชาย แล้วก็เนื้อของมะนาวนั่นเองนะครับ มันก็จะมีตะกอนอยู่ข้างล่างเวลากินเราก็เขย่าก่อนก็ได้ครับ แต่อันนี้เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องเขย่า ก็คือสูตรที่แม่ทำไว้นะครับ ก็คือเป็นสูตรสมัยเก่านะครับ ซึ่งผมเอามาปรับแต่งนะครับ ให้มีรสชาติเอ่อเปรี้ยวจี๊ดเอ่ออมเค็มนิดๆนะครับ แล้วก็หวานน้อยๆนะครับ แต่ว่าความชุ่มฉ่ำชุ่มคอชื่นใจเนี่ย มันจะมีเยอะมากเลยนะครับ ขออีกทีนะครับ อือหือ คือต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับ ใครชอบรสชาติแบบนี้นะครับ ก็ ผมบอกได้เลยว่าจี๊ดแน่นอนโอเคนี่ก็เป็นรีวิวเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับ กับน้ำกระชายน้ำผึ้งมะนาวนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขออีกทีนิด